สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องนะคะ ต้นไม้ที่เราสั่งไปเนาะเขามีชื่อว่าYellow Window นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นตระกูลโคโรคาเซียนะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะมีความคล้ายเนี่ยค่ะเพื่อนๆหน้ากากฟาโรห์นะคะ แต่ว่าเจ้า Yellow Window เนี่ยค่ะเพื่อนๆหน้ากากตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็ได้ทำการสั่งไปเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเลย ก็แกะตรงไหนดีอะตรงนี้เหรอ แกะกล่องกันเลยค่ะ คนขายบอกว่า ปลูกง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆขาเนาะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เขาแพ็คมาดีมากๆเลยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันมีตรงอ๋อเราต้องตัดตรงนี้ออกด้วย เชือกตรงนี้ด้วยใช่ไหม เอาเป็นว่า ปาดตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ อ๋อเขาล็อกตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะห่อส่งมาให้เราเป็นแบบนี้นะคะ เนาะ นี่ ห่อส่งมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า เวลาเขาโตเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเขาจะ มีลักษณะเป็นอย่างไรโอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม นี่ รากเต็มเลยค่ะเนาะ ดูสิ เห็นไหมคะ ก็เพื่อนๆลองไป search ดูนะคะ เจ้าYellow Window นะคะเพื่อนๆเขาจะมีความคล้ายหน้ากากฟาโรห์นะคะเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ลองสั่งมาค่ะเพื่อนๆลองสั่งมาดูนะคะ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆปลูกง่ายเดี๋ยวเรามาปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกเลยนะคะเพื่อนๆคนขายบอกว่าปลูกง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดูนี่ รากเขาแบบ แน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอา ขุยมะพร้าวสับ เนาะใส่ลงไป ผสมแบบ ใส่ลงไป เขาบอกว่าให้ตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ค่อยนำออกแดดนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ เอา แดดให้ออกแดดร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อน Yellow Window ของเรานะคะ เนาะเดี๋ยวอุ้ยลืม โอเคค่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะนี่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่า ต่อไปเขาจะมี ลักษณะเป็นรูปร่างอย่างไรนะคะสำหรับเจ้า Yellow Window นะคะของเรานะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็หลังจากที่เราลงปลูกไปประมาณ 4 วันนะคะเพื่อนๆเนาะก็เขาก็ได้เริ่ม แทงใบขึ้นมาแล้วค่ะเห็นไหมอันนี้จะเป็น ที่เขาตัดมาเนาะนี่เขาเริ่มแทงใบมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย ก็เริ่มมีกระดูกลายๆขึ้นมาเป็น สีออก เขียวอ่อนเหลืองๆแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะมีกระดูกที่ชัดนะคะ เป็น สีแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนาะคล้ายๆเจ้าหน้ากากฟาโรห์ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าหน้ากากฟาโรห์เขาจะเป็นสีดำเนาะนี่อย่างนี้ที่เห็นขาวๆนี่คือฉีดยานะคะ กันเพลี้ยไรแดงเนาะนี่ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ มาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำแช่เขาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะเขาก็แตกรากดีมากๆเลยนะคะ เนาะเห็นไหมคะ เจ้า Yellow Window ของเรานะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ